ถ้ามีธรรมะ มีศรัทธา ปาฏิหาริย์จึงเกิด ความสำเร็จและสมปรารถนา จะตามมาเป็นลำดับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพญานาคทีวีครับ ตามที่มีข่าวแพร่กระจายไปในโลกออนไลน์ครับว่าคุณหมอมะตีตี้ ซึ่งท่านเป็นน้องสาวของคุณหมออีที หมอดูเทวดาชื่อก้องโลก ชาวเมียนมาได้ทำนายทายทักประเทศไทยไว้ครับว่าอีกสองเดือนข้างหน้านี้เชื้อไวรัสโควิดจะหมดไปจากประเทศไทยเอง แต่ที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือภัยพิบัติธรรมชาติ หลังจากนั้นมีการเผยแพร่ข่าวนี้ออกไปอย่างรวดเร็วครับ มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาเกี่ยวกับคำทำนายดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับ บางคนก็ตำหนิคุณหมอมะตีตี้ด้วยถ้อยคำที่รุนแรงครับ ทั้งที่ยังไม่เคยมีใครยืนยันข้อเท็จจริงเลยครับว่าคำทำนายดังกล่าวนั้นเป็นของคุณหมอมะตีตี้ทั้งหมดหรือแค่บางส่วน ที่สำคัญครับ ยังไม่เคยมีใครได้ยินจากปากของคุณหมอมะตีตี้เลยแม้แต่คนเดียว ช่องพญานาคทีวีขอเป็นสื่อกลางในการเปิดเผยคำทำนายจากปากของคุณหมอมะตีตี้เป็นที่แรกครับ ไปฟังพร้อมๆกันว่าคุณหมอมะตีตี้ทำนายอนาคตของประเทศไทยไว้อย่างไรบ้าง ไปรับชมกันครับ
အားလုံးမင်္ဂလာပါสวัสดีค่ะအန်တီပြောချင်တာကတော့သမီးရဲ့ဟိုအန်တီ channel နှစ်ခုမှာပြောကြားခဲ့တယ်ပေါ့နော်ပထမ channel က G M M ဆိုရဲအဲ့ channel မှာအန်တီပြောကြားရဲပြောပြောပြမယ်လေဟိုဘာသာပြန်ကောင်ဟိုသမီးလေးကသူကယိုးဒယားမှာပဲကြီးတော့အင်္ဂလိပ်လိုပဲသူကပိုကျွမ်းတယ်ယိုးဒယားလိုကျွမ်းတယ်အင်္ဂလိပ်လိုကျွမ်းတယ်မြန်မာလိုသိပ်မကျွမ်းဘူးဆိုတော့အဲ့ဒီမှာဟို misunderstanding ပေါ့နော်အထင်အမြင်ဟိုပြောတာလေးနည်းနည်းလွဲတာလေးတွေရှိတယ်
แต่ก่อนที่เคยมามาตีค่ะท่านตีตี้เคยไปออกรายการทางสองช่องทางนะคะก็มีทาง จี เอ็ม เอ็ม ค่ะแต่ทาง จี เอ็ม เอ็ม ล่ามที่เขาพามาก็คือเป็นเป็นคนพม่าแต่ไปอยู่ไทยนานเขาแบบพูดพูดไทยได้ดีพูดอังกฤษได้ดีแต่ภาษาพม่าจะจะจะไม่ค่อยเข้าใจก็เลยทำให้มีการผิดพลาดหรือเข้าใจผิดนิดหน่อยค่ะ
အဲ့ဒီဟို G M M မှာလေအန်တီကဟိုပေါ့နော်ငလျင်ဘေးတို့ပြီးတော့သဘာဝဘေးတို့ကျမယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးကိုဗမာလိုပြောခဲ့ပါတယ်ဒါပေမဲ့ သူကနားမလည်တော့သိပ်နားမလည်တော့ဘာသာမပြန်လိုက်ဘူး
ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม มตีก็เคยกล่าวไว้แล้วค่ะว่าจะมีเคยทำนายแล้วว่าจะมีแผ่นดินไหวแล้วก็จะมีตึกถล่มอะไรพวกนี้แต่ว่าคือล่ามเขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะเขาก็เลยไม่ได้แปลค่ะ
အခုနောက်တစ်ခါအန်တီတို့ Poly Plus ဒုတိယတစ်ကြိမ် Poly Plus Thyroid သတင်းချချက်နဲ့မှာအန်တီတို့ဟိုပါပေါ့နော်ဟိုယူတင်စီနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟဲ့ပြီးတော့အန်တီရဲ့အမ E T ကိစ္စဟိုပေါ့နော် E T နဲ့အန်တီနဲ့ဆက်ဆံမှုလေးတွေရယ်ပြီးတော့ငလင်နေရာအနှံ့မှာငလင်တွေပါထမ်းတွေပါသဘာဝဘေးအန္တရာယ်တွေကြုံတွေ့ရမယ့်အကြောင်းအန်တီပြောခဲ့တယ်ပြီးတော့အန်တီဒီရောဂါကပ်ဆိုးကြီးလက်ရှိကပ်ရင်ဆိုင်နေတဲ့ရောဂါကပ်ဆိုးကြီးဟာဟိုကြောက်ဖို့သိပ်ပြီးတော့မစိုးရိမ်ကြပါနဲ့ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုလည်းအန်တီပြောခဲ့ပါတယ်
แล้วครั้งที่สองมตีไปออกรายการก็คือทางโพลิพลัสเขาจัดแล้วก็ทางช่องไทยรัฐค่ะที่มตีเคยบอกไว้แล้วในรายการก็คือจะพูดพูดเรื่องของพี่สาวของมตีก็คือหมอดูอีทีเกี่ยวกับเรื่องเขาสองคนประวัติเขาสองคนแล้วก็จะมีพูดถึงเรื่องที่ตอนนี้โลกที่เราเผชิญอยู่ตอนนี้คือมันไม่ได้ร้ายแรงเท่ากับภัยธรรมชาติคือแผ่นดินไหวอะไรพวกนี้ค่ะมตีไปทำนายไว้แล้วค่ะ
အဲ့တော့အန်တီအနေနဲ့ဟိုရောဂါကပ်ဆိုးကြီးရောဒီရောဂါကပ်ဆိုးကြီးရောငလျင်ရောသဘာဝဘေးအန္တရာယ်ငလျင်ဒဏ်တွေရောပေါ့နော်နေရာအနှံ့မှာဖြစ်အောင်ကမ္ဘာမှာကမ္ဘာမှာရှိတဲ့လူသားတွေရောနိုင်ငံသူနိုင်ငံသားတွေအားလုံးပေါ့နော်နိုင်ငံတကာပေါ့လူသားလူသားအားလုံးအတွက်ကိုတိုင်တရားဆရာတော်ဘုရားနဲ့တိုင်ပင်ပြီးတော့တိုင်တရားဆရာဘုရားကြီးကလည်းအန်တီကိုမိန့်တယ်ကပ်စေးဘုရားပေါ့ကပ်စေးဆိုတော့ဟိုဘာဘာဘေးဘုရားမှမလာအောင်ကပ်စေးဘုရားအမြန်တည်ကြရအောင်ဆိုပြီးတော့အန်တီတို့တည်တာခုဆိုရင်လေးဆယ့်ငါးရက်ရှိသွားပြီလေးဆယ့်ငါးရက်ရှိသွားပြီနောက်နှစ်ပတ်ဆိုရင်အဲ့ကပ်စေးဘုရားပြီးတော့မယ်
ที่มติเป็นห่วงกังวลคนทั้งโลกและก็คนไม่ว่าทั้งประเทศเราหรือประเทศอื่นหรือคนทั้งโลกมติกังวลเรื่องโลกที่เราเผชิญอยู่ตอนนี้ก็เลยคือไปปรึกษาพระอาจารย์ของท่านเรียกว่าเอ่อที่ต่างแต่ยาก็คือวัดวัดของพม่านะคะแล้วท่านอาจารย์ก็แนะนำมติว่าเราต้องสร้างพระองค์หนึ่งเพื่อที่จะเอ่อเพื่อที่จะแบบปกป้องที่คอยคุ้มครองเราจากพ้นทุกข์ภัยอันตรายตอนนี้ก็คือสร้างมาแล้วสี่สิบห้าวันค่ะอีกไม่นานก็ก็จะสร้างเสร็จแล้วค่ะ
အဲ့ဒီကဆေးဖရဲ့ကဆေးဇေဒီတော်မြတ်ကြီးပေါ့ဇေဒီတော်ကြီးကအန်ဒီတို့ပြီးအခုတည်နေစေပေါ့နော်ဆရာတော်ဘုရားကြီးကိုယ်တိုင်ဦးဆောင်ပြီးတော့အဲ့ဒီနေရာကတော့ဟိုပန်းတနော်မြို့နယ်အန်ဒီတို့ဒီကနေပြီးတော့နှစ်နာရီလောက်ဝေးတဲ့နေရာပေါ့ပန်းတနော်မြို့နယ် E T ကောင်းမှုစေတီတော် E T Dragon စေတီရဲ့ area ထဲမှာပဲအကျိုးတည်ပါတယ်
ที่ที่จะสร้างที่วัดหรือว่าสร้างเจดีย์นี้คือไม่ไกลจากย่างกุ้งค่ะคือนั่งรถไปประมาณสองชั่วโมงก็จะถึงค่ะในบริเวณนั้นก็จะเป็นที่ที่มูลนิธิหรือเป็นวัดที่หมอดูอีทีเคยสร้างไว้แล้วจะสร้างที่บริเวณนั้นค่ะ
အာဒီဘဝဘေးအန္တရာယ်ဆိုတာလည်းဟိုအန်တီပြောတာကမြန်မာနိုင်ငံတစ်ခုတည်းဖြစ်မှာမဟုတ်ဘူးထိုင်းနိုင်ငံတစ်ခုတည်းဖြစ်မှာအကြီးအကျယ်ဖြစ်မှာမဟုတ်ဘူးနေရာအနှံ့ဖြစ်မှာဆိုတာအန်တီခြုံပြီးပြောတာပါတော့အန်တီ အမသဘောကတော့သမီးရဲ့ဒီလိုပုဂ္ဂိုလ်ကြီးတွေအကုန်လုံးဟိုစောင့်ရှောက်နေကြတဲ့ဟိုဒီလိုနိုင်ငံမျိုးတွေမှာရှိတဲ့ပြည်သူတွေပြည်သားတွေကအင်မတန်ကိုကံကောင်းပါတယ်ဟိုခရစ်ယာန်ဆိုတဲ့သူတို့ဘာသာရေးအလိုက်ပေါ့နော်ပြီးတော့သူတို့ဘာသာတိုင်းလူမျိုးတိုင်းဆိုသူတို့ရဲ့ဟိုတန်ခိုးကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကအကာအကွယ်ပေးကြတာပဲလေအကာအကွယ်ပေးကြတာပဲဆိုတော့သမီးရဲ့လူဆိုတာပေတနေ့မွေတနေ့ပဲလေကံဆိုတော့သူ့ရဲ့ဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲကံတရားနဲ့လည်းပတ်သက်ပါတယ်အဲ့တော့အန်တီတို့အခုအကောင်းဆုံးလုပ်ပေးနေတဲ့အန်တီကဆေးဘုရားကြီးကိုဒီဘုရားကြီးကိုတည်နေတယ်တည်နေတယ်ပြီးကန်နေပြီဆိုတော့ဒီကဆေးဘုရားကြီးကလည်းအများကြီးအထောက်အကူပြုနိုင်တယ်ပြီးတော့အခုဆရာတော်ကြီးတွေဆရာတော်ကြီးတွေရွတ်ဖတ်နေတယ်အော်ပြီးတော့ပြီးတော့သမီးရဲ့ခရစ်ယာန်ဆိုတဲ့သူ့ရဲ့ဟိုပေါ့သာသနာသာသနာသူတို့ဘာသာရေးနဲ့ပတ်သက်တာရွတ်ဖတ်တာဟုတ်နော်အော်သူတို့ဆိုင်ရင်ဆိုင်ရာအားလုံးရဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေရဲ့ရွတ်ဖတ်မှုတွေဟာအကုန်လုံးအပေါ်မှာဟိုအကြီးဖြစ်တဲ့ဟာကိုတိတ်တိတ်ဖြစ်သွားအောင်လုပ်ပေးနိုင်ပါတယ်ဆိုတော့အန်ဒီကံတရားကိုလည်းယုံကြည်ပါတယ်ဆိုတော့ဖြစ်မဲ့ဘေးကလာပေမဲ့လည်းကိုယ်အနေနဲ့ကလည်းဟိုကောင်းမှုလေးတွေတော့ပိုပြီးတော့လုပ်သင့်တယ်ပြီးတော့ဘုရားတရားကိုလည်းပိုပြီးတော့ဘုရားတရားတန်ခါမိဘဆရာဆိုပြီးတော့ယုံကြည်ရမယ်ပြီးတော့တဦးနဲ့တဦးနိုင်ဥပမာနိုင်ငံချင်းနဲ့တနိုင်ငံနဲ့တနိုင်ငံဥပမာသမီးရဲ့ဥပမာပြောမယ်ဆိုရင်သမီးတို့ဟိုအန်ဒီအန်ဒီချစ်တဲ့ထိုင်းပြည်သူထိုင်းနိုင်ငံကိုအန်ဒီချစ်တယ်ဆိုတော့ထိုင်းပြည်သူပြည်သားတွေနဲ့အန်ဒီတို့မြန်မာနိုင်ငံတော့ဆိုတာအိမ်နီးချင်းတွေပဲမိသားစုတွေပဲဆိုတော့ထိုင်းထိခိုက်လေအန်ဒီတို့ထိခိုက်တယ်လေဆိုတော့အန်ဒီဒီထိုင်းကိုအများဟိုထိုင်းနဲ့မြန်မာကပ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်ဘာမှဆိုစီးပွားရေးလူမှုရေးဘာမှမထိခိုက်စေချင်ဘူးပြီးတော့အားလုံးကိုဟိုအကာအကွယ်လည်းပေးမဲ့ဆရာတော်တကယ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးခုမှဘုံကျွန်တော်တို့ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးဂူထွက်ပြီးတော့ရွတ်ဖတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်အန်ဒီပီတိဖြစ်လို့မစိုးဘူးပေါ့နော်ဒါကြောင့်မို့သိပ်ပြီးတော့မစိုးရိမ်ကြပါနဲ့လို့ပြီးတော့အန်ဒီပြောတဲ့စကားဒီအန်ဒီပြောတဲ့စကားဟာဒီအန်ဒီစကားဟာအတည်ပါပဲသမီးရဲ့တခါကျရင်အန်ဒီစကားကိုမူတည်ပြီးတော့တဆင့်ကြားတဲ့လူတဆင့်တဆင့်ဆင့်ကြားတဲ့လူကဒီတဆင့်ကနေပြီးနောက်စကားကိုတမျိုးကားပြီးပြောတာနောက်တစ်ခါတမျိုးပြောင်းသွားတာဟိုဥပမာသမီးရဲ့ဟိုမျိုးမျိုးပြောင်းနေတာကိုအဲ့ဒီ channel မှာဟိုအဲ့ဒီရဲ့ line တွေမှာသူငယ်ချင်းတွေကတဆင့်တွေ့ပြီးတော့ပြောကြတာပေါ့နော်ဒီလိုဖြစ်မှာလားဒီလိုဖြစ်မှာလားပြောအဲ့ဒီမပြောခဲ့ဘူးမပြောခဲ့တာတွေဖြစ်နေတာတွေပြီးတော့အဲ့ဒီတော်တော်လေးစိတ်မကောင်းဖြစ်နေရဲ့ပြီးတော့ဟိုတော်တော်လေးကိုစိတ်မကောင်းဖြစ်နေတယ်လူတွေကိုလည်းထိခိုက်မှာလည်းကြောက်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီကိုလည်းအင်မတန်ချစ်နေကြတဲ့ထိုင်းရဲ့ဟိုမေတ္တာကိုပဲအဲ့ဒီခံယူချင်တယ်လေအဲ့ဒါကြောင့်မလို့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒီရဲ့စကားဒီဟိုအခုလိုဖြဖြေရှင်းတဲ့ဒါကြောင့်မို့ဒီကိစ္စလေးကိုအဲ့ဒီဖြေရှင်းချက်ကလေးထုတ်ပြရပါ
ที่แม่ตีเคยบอกทางช่องค่ะแม่ตีเคยบอกไว้ว่าที่จะเกิดภัยพิบัติของโลกไม่ใช่แค่ว่าที่เมืองไทยหรือไม่ใช่ก็ที่ประเทศเมียนมาแม่ตีบอกว่าจะรวมๆก็คือรวมๆทุกๆที่อะค่ะตอนนี้ก็คือ ตอนนี้ศาสนาของเราก็เป็นศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ไม่ว่าศาสนาอะไรพวกเขาก็จะสวดมนต์เพื่อปกป้องคุ้มครองประชาเหมือนประชากรของเขาทุกประเทศทุกที่นะคะคือตอนนี้ก็คืออย่าให้กังวลอะไรมากเพราะว่าเราโชคดีมากที่ที่จะมีเหมือนศาสนามีพระพุทธพระสงฆ์อะไรคอยปกป้องคุ้มครองเราค่ะที่แม่ตีสร้างพระสร้างวัดเนี่ยค่ะก็คือมันก็จะช่วยได้อีกเรื่องหนึ่งก็คือช่วยได้บ้างทางไทยภัยพิบัติพวกนี้ค่ะมือคือไม่ได้ไม่ได้ช่วยทั้งหมดแต่ก็ช่วยได้บ้างนะคะแล้วก็ตอนนี้ที่ทำก็คือที่ทางทางทางพระของเราที่พม่าเขาก็สวดมนต์หรือแม่ครูบาบุญชุ่มก็ออกมาจากถ้ำแล้วก็มาสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับคนทั้งโลกเราเพื่อให้เราพ้นทุกข์ภัยมันอาจจะคือไม่ได้ทำให้หายขาดเลยแต่ก็มันจะช่วยได้บ้างปัญหาเล็กก็ปัญหาใหญ่ก็จะกลายเป็นปัญหาเล็ก สิ่งที่ตอนสิ่งตอนนี้สิ่งที่แม่ตีคือกังวลก็คือคำพูดของแม่ตีที่พูดไว้คือมีคนแบบเหมือนเอาไปขยายขยายแบบใหญ่ตอนนี้ที่แม่ตีพูดตรงนี้มันจะเป็นเป็นคำขาดค่ะแต่อย่าอย่าฟังอย่าเชื่อฟังคำคนอื่นที่อีกอีกขั้นหนึ่งมันพูดต่อต่อกันแล้วก็มาขยายเพิ่มเรื่อยๆเพราะว่าที่แม่ตีพูดใน จี เอ็ม เอ็ม ไม่เคยพูดกระทบว่าถึงใครถึงประเทศไทยอะไรทั้งนั้นแต่เหมือนเพื่อนๆแม่ตีแบบมาพูดกับแม่ตีบอกว่าเออเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นเนาะจะเกิดอะไรขึ้นเนาะประมาณนี้มาถามแม่ตีไม่ได้บอกว่าแม่ตีไม่ได้พูดแม่ตีก็คือไม่สบายใจเรื่องนี้ก็คืออยากขอแม่ตีแค่อยากขอได้เหมือนอยากได้ความรักจากคนไทยแล้วก็ให้เข้าใจแม่ตีด้วยสิ่งแม่ตีที่ไม่เคยพูดแต่ตอนนี้คือแม่ตีที่อยากจะอยากจะเหมือนมาปรับความเข้าใจอยากจะให้เข้าใจก็คืออยากจะมาแถลงข่าวคือตอนนี้ให้เข้าใจแม่ตีด้วยค่ะก็คือฟังคำของแม่ตีอย่างเดียวค่ะ
အခုဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ virus ရောဂါကြီးမှာရောဂါမှာမကြာခင်မှာပဲဆေးကောင်းတွေပေါ်လာမှာပါ။ဆေးကောင်းတွေပေါ်လာမယ်။ဟိုအန်တီပြောခဲ့ပါတယ်ဟို Body Plus မှာဟိုနိုင်ငံတွေကိုလည်းပြောခဲ့ပါတယ်ဘယ်နိုင်ငံဘယ်နိုင်ငံတွေမှာဟိုဆေးကောင်းတွေပေါ်ထွက်လာမယ်ဆိုတာကိုအန်တီပြောခဲ့တာကိုပြန်ပြီးတော့ကြည့်လို့လည်းရပါတယ် Body Plus မှာလေ။ဆိုတော့အန်တီပြောပြပြောချင်တာကတော့အခုချိန်မှာအန်တီတို့အကုန်လုံးဟိုနိုင်ဘယ်လိုခေါ်မလဲကမ္ဘာကြီးမှာကပ်ဆိုးကြီးကိုဖြစ်ပြီးတော့ဒီရောဂါကပ်ဆိုးကြီးကဖြစ်နေတာကိုအရမ်းပူပြင်းနေကြတာ။ဒီလိုပူပြင်းနေတဲ့အစားအန်တီတို့တနိုင်ငံနဲ့တနိုင်ငံဟိုပူးပေါင်းပြီးတော့ဘယ်အဖြေကိုရှာကြမယ်ပြဿနာတွေကိုတယောက်တယောက်မင်းကြောင့်ငါကြောင့်အဖြေပြဿနာတွေရှာကြတာရှိတယ်လေ။အန်တီတို့ဟိုလူတိုင်းလူတိုင်းမှာတချို့ကျအိမ်အိမ်မှာဆိုလို့ရှိရင်ဟိုမိသားစုအချင်းချင်းမတည့်လို့ရှိရင်တယောက်တယောက်အပြစ်ရှာကြတယ်။ပြောနိုင်ငံတနိုင်ငံတနိုင်ငံတနိုင်ငံမတည့်တယ်တယောက်နဲ့တယောက်အပြစ်ရှာကြတယ်။အဲ့လိုအပြစ်ရှာမဲ့အတူတူအဖြေလေးကိုရှာပြီးတော့ဘယ်လိုမျိုးဒီလိုမျိုးရောဂါကုထုံးမျိုးဘယ်လိုကာကွယ်ကြမလဲဘယ်လိုကောင်းမှုကုသိုလ်တွေလုပ်ကြမလဲဆိုပြီးတော့ဟိုအကြောက်တရားတွေအကုန်ဖယ်ပြီးတော့ဝိုင်းဝန်းပြီးတော့ဟိုဆောင်ရွက်ကြမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပေါ့ဒီပြဿနာတွေအကုန်ပြေလည်သွားမှာပါ။အန်တီစိတ် ဟိုသိပ်မပူတော့ပါဘူး။တကယ်ပုဂ္ဂိုလ်ကြီးရဲ့အစောင့်အရှောက်ကြောင့်အဒီအရမ်းလည်းပီတိဖြစ်ပါတယ်။ထိုင်းနိုင်ငံမှာလည်းထိုင်းနိုင်ငံမှာလည်းအကာအကွယ်ကြီးရှိနေတဲ့အတွက်ကြောင့်အဒီအရမ်းကိုစိတ်စိတ်ချမ်းသာပါပြီ။အရင်ကအရမ်းပူတယ်။ဒါပေမဲ့အခုမပူတော့ဒါပေမဲ့အခုလက်ရှိပူနေတဲ့ထိုင်းပြည်သူပြည်သူပြည်သားတွေကိုအဒီနောက်ဆုံးအနေနဲ့မေတ္တာရပ်ခံချင်တာကတော့ဟိုစကားတွေကားကားပြီးတော့လူနေတဲ့ channel ပေါင်းစုံရဲ့ဟိုပေါ့နော် channel တွေရဲ့အပြစ်တည်းမဟုတ်ပါဘူး။သူတို့တွေကသူများတွေရဲ့ကြားတာကိုပြောတဲ့လူတွေကတစ်စစ်တစ်စစ်အမှားတွေမှားတဲ့စကားတွေပြောပြောနေတာကိုသတင်းအမှားတွေပေါ်ပေါက်ပြီးတော့သူတို့တော့အမှန်ဆိုပြီးတော့လွှင့်တာပဲပေါ့နော်။အဲဒါကြောင့်အဲ့ဟာတွေဟိုမယုံကြည်ကြပဲနဲ့မကြောက်ရွံ့ကြပဲနဲ့ဟိုပါပေါ့နော်တကယ်သတင်းအတိအကျကိုဟိုသိရအောင်လို့ဒီလိုမျိုးဖြေရှင်းချက်ကလေးအဒီလိုရင်းနဲ့ပြောဆိုပြောရင်းဖြစ်ပါတယ်ကလေးရဲ့
ก็คือมาตีอยากจะอธิบายทั้งหมดนะคะก็คือเรื่องโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นตอนนี้ที่มาตีเคยบอกไว้ว่า มันจะ คลี่คลายคลี่คลายได้ก็คืออีกไม่นานมันจะเจอตัวยาที่ดีก็คือตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องเหมือนโทษกันและกันว่าเป็นเพราะคนนั้นเป็นเพราะคนนี้แบบนี้ไม่ให้ไม่ให้คิดหรือว่าโทษใครต่อใครเรามาช่วยกันนะก็หาคำตอบดีกว่าว่าจะปกป้องยังไงว่าจะป้องกันยังไงหรือว่าเราจะ จัดการปัญหายังไงเราแค่ ให้ทำทำอย่างนี้มันจะดีกว่าแล้วก็อีกเรื่องนึงมติกังวลเรื่องนี้ที่สุดก็คืออย่าเชื่อเหมือนข่าวสารหรืออะไรที่คุณได้ยินมาแบบ ปากต่อปากมันจะขยายขยายเพิ่มมาเรื่อยคือมติไม่อยากให้เชื่อฟังตรงนั้นขอให้ฟังมติอย่างเดียวค่ะตอนนี้ที่มติอยากให้ให้เข้าใจว่ามติไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องไม่ดีอะไรเกี่ยวกับเมืองไทยเลยค่ะก็นี้ขอให้แบบคนไทยเข้าใจด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะကျေးဇူးတင်ပါတယ်။
ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนา ชื่อเสียงบารมี ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงครับ เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามกฎของธรรมชาติ ไม่มีใครเอาอะไรติดตัวไปได้ ยกเว้นคุณงามความดีที่ท่านสั่งสมเอาไว้ เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานพญานาคทีวีสร้างสรรค์ผลงานดีๆ เพื่อคุณผู้ชมในครั้งต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ